ไปต่อไปต่อขอบคุณครับ
ก็แต่ว่าถ้า
อ่ะ
วันไหนแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกแปลกๆอ่ะ
อืม
อ่ามันก็จะมันก็จะวุ่นวายวุ่นวายวือๆแต่ว่าวันไหนที่เราห่างไปมันก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าเออเอออะไรมันมันหายไป
เออชินแล้วกับการมีเสียงแบบนี้
เป็น new normal
<laughs> เป็น new normal เป็นที่เรียบร้อยนี่แหละฮะทำให้ได้เห็นว่าไม่ได้มีแค่สีชมพูนะน้องเกลก็หยิบมาเป็นที่เรียบร้อยกับสีเทา สีเทาก็สวยใช่ไหมคะน้องเกลคะ
น้องให้สีดำคุณแม่เหรอคะ
อ่าอันนี้เป็นแบบออกเทาดำอ่า
ของคุณแม่คือเครื่องใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าของคุณแม่ทำน้ำแข็งได้ด้วยนะคะ
อุ้ย ใครชอบดื่มน้ำที่แบบมีน้ำแข็งไหมฮะประเทศไทยมันร้อนใช่ไหม อะไรนะ
ของน้องก็คือมีน้ำเย็นน้ำร้อนแล้วก็น้ำอุณหภูมิห้อง
อืม
น้ำอุณหภูมิห้องคืออะไรน้องรู้จักไหม